เป็นยังไง เจ้าสบายดีท่านผู้ชมสำหรับมื้อนี้เนาะทีมงาน
โอ้เพิ่นว่าสบายดีบ่ทางนั้น
สายของสายซีของเราจะลงหว่านแหอีกแล้วเนาะมื้อนี้ มื้อนี้ลูกสาวสอปริญญามื้อนี้ เพิ่นมาเชียร์พ่อเพิ่นลงหว่านแหขาดลายมือแล้วเพิ่นว่า พวกเราจะ ลงอีกแล้วเนาะสำหรับมื้อนี้ถือว่าจะลงไป หว่านแห
กล้วยไก่นะจ๊ะ
คือเก่าโอ้เพิ่นยัง คาเกือไก่อยู่สำหรับสอปริญญาเพิ่น มื้อนี้สหาย เดซ่าเพิ่นก็มาแล้วเนาะถือว่าพวกเรายังรอถ่าทีมงานเนาะถือว่า ทางสหายวอนก็ กินข้าวถ่า
กินไก่
กินกินไก่ถ่าอยู่เพิ่นว่า เนาะรอถ่าทีมงานอีก สองสามคนมื้อนี้ถือว่ายัง หมอฮิปกับ สุบันเนาะมื้อนี้ถือว่าอุปกรณ์จำนวนหนึ่งอยู่นำเพิ่นมื้อนี้ฉะนั้นไปเด้อฝากติดตามเด้อเนาะท่านผู้ชม ลงของบาดนี้ เดินทางได้ เจ้าถือว่านี่เป็นทางลงลงของ
ซื้อน้ำมันซื้อน้ำมัน
เจ้าถือว่าพวกเราลงมาฮอดท่าเรือพวกเราแล้วเนาะออกจากเรือ นั่นนี่คือแม่นเรือของพวกเราสิ สิจะ พาไปว่านแหมื้อนี้แหละ ถือว่าบรรยากาศเนาะยามแลง เบิ่ง ดวงตะเวนถือว่าโอ้งามงามมื้อนี้เจ้าถือว่าพวกเรากำลังจะ ออกไม้แล้วเนาะ ถือว่ามีคนตกเรือโอ้สงสัยบ่ทักมาว่าสอบปริญญาเอาท่าเพิ่นก่อนเด้อ เออมาแล้วสอบปริญญานั่น เกือบตกเรือเนาะเกือบออกปลาเพิ่นโอ้ยเกือบ เอ้ เลยทีมงานสายของสายซีเมื่อนี้กัปตันกัปตันเรือ สายสมประสงค์เป็นจะได้จ่าสุบินแนมาดูเมื่อนี้
ไปตัวใหญ่ตัวใหญ่
เมื่อนี้จะลงมาก็สิมาแล้วเมื่อนี้ เจ้าถือว่าพวกเรามาฮอดจุดหมายแล้วเนาะ เก็บหางเรือไว้ ถือว่ามาฮอดเป้าหมายค่ำเนาะมื้อนี้
แข้งขา
ถือว่าเห็นปลาขึ้นอยู่เนาะ เบิ่งจังว่าว่าสิมานหรือบ่
เอาบานแรกให้งาน
โอ้มาแล้ว เจอ มานอยู่บ่ เป็นจังได โอ้ถือว่ามีโตเนาะถือว่ามานแล้ว
เอาบานแรกให้งาน ถ่ายลง
เจอแล้วพี่น้องเจอแล้วเจอแล้ว กำลังงุมอยู่พี่น้องอ่ารุ่นรุ่นรุ่นตัวนี้รุ่นมึงเนาะไปจะได้ไปจะได้
บ่เห็น เห็นบ่
ลงสามลงสามมานี่ สงสัยสิเจอตัวแล้วเนาะ อืม
ข้าวบ่สู้ไหม ต่อซ้ำ หากปลดออกจากกระฟุยบนคอนมาซื่อๆเด้ มึกมึกสิ
โอ้ยพี่น้อง ออกออกออกปลานั่นอ๋อขึ้นบักใหญ่หนึ่ง ผมเป็นยังผมเป็นยังรุ่นใหม่รุ่นใหม่รุ่นใหม่ ได้อยู่มันอยู่ตัวหน่อยหนึ่ง
เอาบานแรกให้งาน
อ๋อพี่พี่น้องพี่น้อง อ๋อตัวตัวงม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 ถึงไป อ๋อตัว ไปได้ไปได้ อ๋อ ตัวพี่น้อง ขากะลีพุ่นปะขาวจันพานพุ่น
แหเนาะ
อ๋อตัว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  ขากะลีนี่อ๋อตัวผลงานผลงานสายสุบรรณ มาเบิ่งเบิ่งผลงานสายวอน
เฮสุ
อ๋อเฮสูตรพี่น้องอ๋อเบิ่งยกโป้ยได้มั้ย เออคักคักคัก ขาวขาวจันพานปาดโถ เดี๋ยวว่า กัปตันเรายิ้มยิ้ม ยิ้มงามมาดิพุ่นมาหลายปานใดได้เกือบสิบกว่าโตเรามานี่เนาะ เจ้า ชื่อว่าทีมงานของเรากำลังเดินทางกลับเนาะ เสกอุปกรณ์อยู่ เป็นจังไดสรุปผลงานมื้อนี้สนอง
สุดยอดหลายพี่น้อง
อ่าจากโลจากโลนะ
สิบห้าสิบหกโล
โอ้สิบหกโลเนาะกำลังครัว มื้อนี้มีเฮียซอยเพิ่นมามื้อนี้
ทำคนละไปบ่
จันสุบินกำลังดังไฟอยู่
เก็บตู้นี่
เอ้คนละรอนี่หน้าแป๊ะๆนี่ สายท็อป
พุ่นละจนมัน
สุบิน แซ่บบ่แซ่บบ่
จนมันออกห้องหมอพุ่นละ ถ้าว่ามันตายก็
อ่าคักคักคัก
จนจูดจนผีแล้วก็ตกรถแตกจนเสียเงินเสียคำแล้วก็แล้ว
สรุปสรุปเด้อ สรุปแล้ว มื้อนี้ผลงาน คักคักสิบห้าโลมื้อนี้ พบกันคลิปหน้าเด้อ
เจ้า